การนมัสการครับปู่ค่ะ
อ๋อสาธุสาธุเอาแขนแขนห้องนี่บ่ต้องเอาหลายตัว
เอาอีหยังแขนแขนปู่
เลขลาวเลขไทยนี่แหละ
<laughs> โอ้ยเมื่อวานนี่ไทยเลขเล่าคือสุดยอดเลยแตกงอดสามตัวนี่ขออนุญาตเว้าเลขเล่าในจักบาทเนาะ
เลขมันละเอียดมันเขาอยู่บัดเฮาเฮ็ดก็ละเอียดยากนี่
<laughs> เมื่อวานนี่เลขเล่าดอก สี่ห้าหกสี่เนาะสี่ห้าหกเจ็ดสี่สี่ห้าหก เจ็ดสี่สี่ห้าสี่หก สองตัวสี่ห้า เข้าสามตัวแตก ห้าหกสี่อู้ถ้าห้าสี่หกเนาะเข้า ตรงๆเนาะค่ะเป็นเป็น เป็นโต๊ดไปเนาะแล้วก็เลขวิ่งปูกับมีหกมาวิ่งรูดหกหลักร้อยห้านะ เข้าหกสี่สี่หกเป็นตัวกลับเจ็ดสี่ไปอุบล โอ้ขึ้นคักแต่เลขเล่าปูไหม
ชาวเยอรมันก็เข้าหมู่คืนชาวเยอรมันเขาต้องตรง
แตก จ้ะ แตกเด้งใหญ่เลยเด้งใหญ่ หนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้งสี่เด้งห้าเด้งป้าดเมื่อวานนี่ ห้าเด้งเลย อ่ะเลข เล่าปูมาเลยเด้อเลขเล่าปูเข้าแล้วบัดนี้ อ่ะบัดนี้เฮาสิไปรัฐบาลไทยเนาะปูเนาะ
อืม
รัฐบาลไทยมื้อนี้วันเสาร์ตรงกับวันเสาร์ที่สิบสามเนอะ วันเสาร์รัฐบาลไทย
คานก็ออกแล้ว
เอ้าก็เขียนก่อนเหรอรัฐบาล มันมีลาวมีไทยเนาะเขียนรัฐบาลไทย ปู่เสือนะบัดนี้ ปู่เสือ อ่างวดวันที่สิบหก สิบหกธันวาคม หกแปดนะตรงกับวันวันหยังปูเลขออก
คาน
วันอังคาร ตรงกับวันอังคาร
คานที่สิบหก
จ้ะเอาวันวันแข็งวันแรงเออวันอังคาร เด็กกำลังวันอังคารมีอย่างแน่ล่ะค่ะปู
มันเลขวันอังคารเลขประจำวันอังคาร จันทร์คาร มันมีสามมีห้ามีศูนย์
มีสามมีห้ามีศูนย์บ่จ้ะ
อ่า
เลขประจำวันอังคารก็มีสาม มีห้ามีศูนย์เนาะเขียนไว้เบิ่งวิ่งรูดตัวใดค่ะปู
บนหกตัวเดียวล่างห้าตัวเดียว
วิ่งรูด บนเนาะค่ะ บนหกบ่จ้ะปู
หกตัวเดียวเลยไม่ต้องเอาอะไรตัว
จ้ะเอามัน สามตัวมีตัวใดแน่จ้ะ
สาม หกเก้า
สามหกเก้าจ้า
สองหกห้า
สองหกห้าจ้ะ
สามหกห้ามันเป็นสอง
สามหกห้าจ้ะ
เก้าสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่พ่อเท่านั้นแหละ
เก้าเจ็ดสี่หรือเก้าสี่เจ็ดค่ะปู
ตัวใดก็ได้ครับบอลโลด
อ่าอ่าอ่าเก้าสี่เจ็ดแล้วกันเนาะ เก้าสี่เจ็ดหรือเสียเก้าเจ็ดสี่
เอาสองตัว
เก้าเจ็ดสี่อะ
หกเก้า
สองตัวมีหกเก้าค่ะ
หกห้า
หกห้าค่ะ
สองตัวเนี่ยตัวเด่นมันเลยขีดวงกลมไว้เลยเนี่ย
จ้ะ
ตัวร่องมันหกหนึ่ง
ลองมีหกหนึ่งจ้ะ
กับหกสามพ่อเท่านั้นแหละ
หกสาม
เราสี่หางเท่านั้นแหละ
สี่หางเนาะ
อันนี้เจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็มาล่องไว้ก็ได้เลขบนน่ะ
อ๋อ เอาสี่เจ็ดเป็นตัวรองเนาะค่ะ
เอาล่างบัดนี้ ล่างวิ่งห้าตัวเดียว
ล่างเนาะค่ะ วิ่งลูดล่างเนาะปูเนาะ
ห้าตัวเดียวดูดู
ล่างเนาะค่ะ ห้าเม็ดเดียวจ้ะ
โค้งสุดท้ายเด้อนี่โตเด่นมันเลยเด้อหนึ่งหาหาหนึ่งนี่ครับโลด
หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะ
ว่า
หนึ่งห้า
มันมีอยู่สี่หางนะทั้งหมด
ห้าหนึ่งค่ะปู
ห้าหนึ่งกับห้าศูนย์
มีหาศูนย์นำบ่จ้ะ
ห้าสามห้าเจ็ดมันมีสี่หางยังบอกเลยสี่หาง
อืมห้าศูนย์ แล้วก็ห้ายังอีกค่ะปู
สามห้าเจ็ด
ห้าสาม และห้าเจ็ดเนาะค่ะ
เป็นที่สุดคือ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
จ้ะกลับด้วยเนาะ
ตัวรองมันอ่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ด
อย่าลืม อย่าลืมกลับเนาะค่ะ
คู่พิเศษสองคู่นี่แหละห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดเนี่ย
เด่น หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะเน้นด้วย แล้วการตัวรองคือห้าเจ็ดเด้อจ้ะ
สองหางมีสองหางนี่แหละซื้อไปเลย
จ้ะ
ถ้ารูดหาบ่เสียเงินหมดเนี่ย
ปูจับลอตเตอรี่ตัวใดไว้ เอฟ ซี ถามมาในคอมเมนต์ไหม
จับไปสองหางนี่แหละจับไว้อย่างละหาหาหนึ่งกับหาเจ็ด
ชุดบนนี่สามหกเก้าสามหกห้าเน้นตัวใดครับปู
เป็นหกเก้ากับหกห้า ตัวมูนั่นล่อง
อ่าก็คือเน้นที่สามหกเก้าและสามหกห้าเนาะค่ะปู
ตัวนั่นล่องเด้อ
จ้ะ สามหกเก้าเป็นตัวเน้นเด้อจ้ะแล้วก็สามหกห้าเนาะค่ะ เน้นอยู่สองชุดเนาะ แสดงว่าหลักร้อยนี่คือสามกับเก้าเป็นบ่จ้ะปู
หางไปก็ได้ หกห้าหกเก้านั่นแหละสองหางนั่นแหละ
หกเก้ากับหกห้าเป็นตัวเน้น
แค่นั้นแหละ
หกเก้ากับหกห้า
มันมาตายไม่หนักเลยว่ะ เอาน้อยๆต้อยให้นักๆเขาอ่ะ
<laughs> เอาหน่อยๆต้อยหนักๆ
อืม
อ่าหลักร้อยให้สังเกตเบิ่งมีสามกับเก้าเห็นบ่จ้ะปู่
อ่า หลักร้อยเพราะ มักสามเน้นสาม
น่ะ หลักร้อยหลักร้อยปู่ให้สามแม่นบ่จ้ะ
สามสามตัวเดียวนี่แหละ
จ้ะ หลักร้อยก็คือสาม เนาะตัวรองก็คือเก้าเนาะสังเกตจากการจับเลข
เลขอันเก้าเก้าเจ็ดสี่นั่น เลข ปูใหญ่ได้นั่นแล้วหายมาคู่หนึ่งอ่ะ
อ๋อจ้ะ
เอามาใส่น้ำซื่อๆ แล้วหายมาคู่หนึ่ง
เอา
แต่ว่าให้เล่นเจ็ดสี่สี่เจ็ดเท่านั้นเอง
จ้ะ รัฐบาลไทยก็คืองวดนี้ของปู่นะรัฐบาลไทยปู่เสือ
นะ พูดอยู่หุ่นอยู่ในห้องสเก็บไว้แล้ว มันซื้อมาน้ำ
มอมเห็นว่าอยู่ก็หลวงตาอยู่บุญมั้ง
บ่บ่เดี๋ยวว่าอยู่คนเอง
รัฐบาลไทยปู่เสือนะคะสิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดวันอังคารนะคะวิ่งรูดบนหกนะคะ แล้วก็จับสามตัวมีสามหกเก้า สามหกห้า เก้าเจ็ดสี่นะคะเน้นที่สามหกเก้าและสามหกห้า สองตัวมีหกเก้า หกห้า หกหนึ่ง หกสามตัวตัวกันก็คือสี่เจ็ดนะคะเน้นที่หกเก้าและหกห้าเนาะ ส่วนเลขกำลังวันเนาะค่ะของวันอังคารมีสามมีห้ามีศูนย์หลักร้อยสามที่ปูจับให้ส่วนวิ่งรูดล่างมีห้าเม็ดเดียวเนาะค่ะ ปูจับให้หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเน้นเนาะค่ะแล้วก็มีห้าศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดเนาะ ตัวห้าเจ็ดนี้เป็นตัวรองเนาะค่ะ เอา ถือบ่ค่ะปูบานเนี่ย
เราเอาอยู่เอาขี้ขานไปเอาหายน้ำ
เออนั่นล่ะหลวงตา ว่าขี้คร้านแล้วก็แล้ว
ค่ะ ตามนี้แล้วค่ะบานนี้ เอาแล้วล่ะเด้อค่ะปูบานนี้ ปู
จ้าจ้า
แล้วล่ะเด้อค่ะบานนี้อวยพร เอฟ ซี มีโชคเนี่ยค่ะปู
เขาขึ้นมาคืนนะมาคืนสามโสเต็ม
จ้าลาวคือเข้าสามตัวเดี๋ยวไปคลิปเล่าเนาะค่ะปู ลาวเดี๋ยวไปคลิปลาวเราพูดไปแล้ว
เขียนยังนี่
เฮ้ย
ล้วงเอาเนี่ย
อันสามตัวหันนั่น
อ่ะปูค่ะจันก็สิได้ล่าลงเวทีล่ะเด้อค่ะปูเด้อ
ตัวเดียวนั่นแหละเจ็ดเก้าอ่ะสามเจ็ดเก้าอ่ะ
ค่ะปูเอา
อยู่ โอ้แต่
ตานี่
อ่าเขียนใช้มือเอา
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไทยไว้เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อซื้อลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะถึงรางวัลที่หนึ่งถึงหาสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายก็ขอให้รวยให้เฮงทุกคนเนาะค่ะปัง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 เนาะค่ะปูว่างไปเนาะว่างั้นปูเพิ่นคุยกับผู้ใดอยู่เนาะเด้อปิดเสียงไว้ก่อนเนาะปูว่าง
ขึ้นฟันต้องให้เขาเขาสิได้หลายอยู่แล้วมันเข้าสามตัว
ปูว่างอันนั้นอวยพร เอฟ ซี มีช่องนะจ๊ะปูปิดคลิปแล้วจ้ะ
น้ำโตกันแล้ววันที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่ลำลำเรื่อยๆทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะปู
เงินเที่ยวปีใหม่มาขึ้นก็ได้แล้ว
จ้ะ
ของเงินไทยอีกของเงินลาวมาขึ้นมาเนี่ยวันที่สิบหกของเงินไทยอีก
จ้ะ
อ่าเฮงเฮงรวยรวยเด้อ เอฟ ซีทุกคนนี่แหละ
จ้ะปู จ้ะกราบขอบพระคุณค่ะปูค่ะ กรารนมัสการค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ ไปแล้วเด้อมานี่เด้อค่ะ เป็นแนวทางแล้วค่ะ <laughs> ปูเพิ่นมีแขกก็เลยอ่าอันนั้นแน่จังหน่อยเนาะค่ะกราบขออภัยเนาะค่ะอ่ะคุณพ่อคุณแม่ขอให้โชคดีโชคหมานสุขสุขคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ